หน้าร้อนแบบนี้สินค้าขายดีสำหรับร้านค้าของชำเราต้องเป็นนี่เลยไอศกรีมที่ร้านนะคะลงไอศกรีมสองยี่ห้อเลยมีทั้งไอศกรีมมิงโกน่ากินมากๆเลย แล้วก็ไอศกรีมวอลนะคะเดี๋ยวมาดูในตู้กันว่าไอศกรีมมีเยอะขนาดไหนมีให้ลูกค้าเลือกถึงสองยี่ห้อขนาดนี้ ไอศกรีมมิงโกน่ากินมากนะคะ มีหลายรสชาติให้เลือกเลย มีทั้ง ลอดช่อง มีทั้งเผือก มีทั้งกะทิ แล้วก็มีทั้งทุเรียนช็อกโกแลตหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ไอศกรีมทุเรียนมิงโก ไอศกรีมถั่วดำ ไอศกรีมเผือก ไอศกรีมลอดช่อง ไอศกรีมรสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ ของมิงโกราคาไม่แพงราคาแค่ชิ้นละ สิบ บาท มาดูไอศกรีมวอลกันบ้างจ้า น่ากินมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ มีหลายรสชาติให้เลือกเหมือนกัน มีทั้งวานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้คือแบบจุกแน่น ๆ เลยอ่ะตัวนี้เป็นไอศกรีมมาใหม่รูปหัวใจนะคะ เป็น Sweet Heart จ้า Sweet Heart นะคะ ไม่ใช่ Sweet Heart ไอศครีมวอลน่ากินมาก ๆ เลย มีราคาอยู่ที่ตั้งแต่ราคา สิบ บาทจนถึง สามสิบ บาทเลยค่ะ ใครอยากลองใครอยากกินหน้าร้อนนี้จัดเลยจ้า ไอติมอร่อยอร่อยค่ะ